สวัสดีครับ ช่องเกษตรหมูพอเพียง สวัสดีพี่น้องช่องเกษตรหมูพอเพียง มื้อนี้มาทำบ่อครับ บ่อกักน้ำครับ กว้าง 8 เมตร ยาว 12 เมตร ลึก 2 เมตร 50 ครับ ปูผ้าครับ ปูผ้า 150 ไมครอนครับ งบประมาณบ่หลาย อีสานบ้านเฮา อยู่ป่า ป่าลำไยครับ ลงไปก็เป็นป่าทุเรียนพี่น้อง ป่าทุเรียน เพราะว่าเฮาต้องรองรับน้ำไว้ครับพี่น้อง นี่ครับ ปูผ้าเฮ็ดกับลูกชายครับ กับภรรยาครับ หลานครับ แล้วบ่แขว บ่แขว แม่บ่ ยกสองนิ้ว นี่ครับ ได้ประมาณ 200 ลูกบาศก์เมตรครับ อาจจะประมาณ 200,000 ลิตร นี่ครับ ผ้าเฮาปูแบบง่ายๆครับ เฮ็ดแบบต่อแบบก่อนไปต่อยก ต่อผ้านะครับ ใส่ผ้าสองม้วนครับ ม้วนละ 2,300 150 ไมครอนครับ นี่ครับ นี่ครับ สองม้วน ม้วนละ 2,300 ก็กาวโป่งหนึ่งครับ นี่ครับ พอดี เฮาไว้กักเก็บน้ำครับ นี่ครับ ร่องสวน นี่ครับ ขุดแล้วหมู่บ้านก็ถือว่าใช้ได้ครับพี่น้องเนาะ การปูผ้า นี่ก็มีแต่ไล่ขอบแนว ไล่ขอบตะเข็บ ผู้ นี่นะ เฮ็ดให้ลูกชายพี่น้อง ลูกชายเขามาเฮ็ดสวนก็เลยพาเฮ็ด พูดอะ บ่ต้องดึง ผู้บ่ต้องดึง เพราะว่าน้ำสิบีบลงไปเอง เพราะว่าตบน้ำสิบีบ เขาเฮ็ดย่านๆไว้ นี่ครับ อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยพี่น้อง เดี๋ยวไล่ขอบไล่หยังก็ถือว่าเสร็จสิ้นแล้วครับ ถ้าผ้านี่ต้องเป็นกาวประสานครับนี่ครับ กาวประสานโป่งละ 100 กว่าบาท นี่ครับพี่น้อง ไผมีสวนมีหยังก็ เฮาบ่เฮ็ดหอถังเนาะ หอถังมันเปียง ก็เลยเฮ็ดแบบนี้ครับ แบบคร่าวๆ แต่ว่าเลี้ยงปลาก็ได้ ไว้สะอาดก็ได้ เดี๋ยวหลังปูผ้าแล้วก็สูบน้ำแล้ว เดี๋ยวสิมารีวิวต่ออีกคลิปหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เอาคลิปแบบง่ายๆ คือการปูผ้าเสร็จสิ้นแล้ว เริ่มแรกบ่ได้ดอก เพิ่นเมื่อยแฮง อันสุดท้ายก็ย้านหายใจบ่ทัน สวยพี่น้องสวย แก้วเมียบ่ อันก็ลูกน้องครับ ลูกน้อง <laughs> อันนี้นะครับ สองคนเมีย เมียก็อดเอาครับ เพราะความสุขครับเนาะ พอเฮ็ดแล้วก็มีความสุข นั่นนะ แก้วเมียบ่ ที่ อ้าว ตอนนี้ฝนมันกำลังมาพี่น้อง รองรับน้ำฝนแล้วครับ บัดนี้น้ำฝนแล้วก็สิสูบน้ำคลองมาใส่ เอานี่หัวหน้าเขาละ เอามักแห้ง เขาสิปล่อยปลาสวายคือปลาบึกพุ่นละ เอาตามนั้นนะครับเนาะ เล็กๆน้อยๆจากช่องเกษตรหมูพอเพียง ก็ไปสนใจก็โทรมาเด้อครับ ทักมาโลด เดี๋ยวสิอธิบายให้ฟังเล็กๆน้อยๆครับ เอาตามนั้นนะครับเนาะ ขุดหนองขุดสาแบบพอเพียง ปูผ้าแบบพอเพียง ประหยัดพี่น้อง เศรษฐกิจพอเพียง สวัสดีครับ ช่องเกษตรหมูพอเพียง ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อ แก้วไอ้แก้ว บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย ครับผม